ในอดีตเมื่อเกิดศึกสงครามก็จะมีการรวมตัวกันเพื่อต่อสู้ในการที่จะรักษาปกป้องแผ่นดิน ทำหน้าที่รักษาความสงบภายในท้องถิ่น ร่วมกับพนักงานฝ่ายปกครองและตำรวจ และยังเป็นกำลังสำรองที่พร้อมจะเพิ่มเติมและสนับสนุนทุกครั้งทุกเวลา ความสำคัญของพลเรือนอาสามีประวัติความเป็นมาเคียงคู่กับการกอบกู้เอกราชและประเทศชาติมาโดยตลอด เหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดยะลาเกิดจากความไม่ประสงค์ดีต่อประเทศชาติของกลุ่มบุคคลที่หวังเพียงต้องการจะทำลายเพื่อให้เกิดความเสียหายและความเดือดร้อนขึ้นในแผ่นดินเกิดของคนไทย
อยากจะมีส่วนร่วมด้วย คือให้เรามาได้ช่วยช่วยบ้านเมือง ก็เป็นห่วงนะเพราะผมก็เกิดยะลา ผมเป็นลูกยะลาแท้ก็เป็นห่วงนะไม่เหมือนสมัยก่อน
ตำรวจและทหารก็ต้องยืนเฝ้าเวรตั้งคืนทั้งวันแบบนี้แหละครับขอให้เข้าใจก็พอว่าคนใต้อยู่นี้เขาเพื่อประเทศชาติอยู่ได้ฮะไม่หนีไปไหน
การปฏิบัติหน้าที่การได้รับใช้ประชาชน แล้วก็ทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ก็ล้วนแต่ ส่วนใหญ่ก็เป็นคนในพื้นที่ก็คงจะไม่ย้ายไปไหนแล้วถามว่าอันตรายไหมอันตราย แต่ว่าในตรงนี้เราแต่เราก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ ถ้าเจ้าหน้าที่กลัวซะเองก็ประชาชนก็คงอยู่ไม่ได้ครับ
ความกล้าหาญของเหล่าเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ แม้จะรู้ดีว่าวันนี้ชีวิตของพวกเขาไม่อาจจะการันตีถึงความปลอดภัยได้ แต่ก็ยังยืนหยัดและยินดีที่จะทำหน้าที่ของผู้พิทักษ์ความสงบสุขอย่างไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและอันตราย
เกิดเหตุเดิมเป็นสารวัตรนี่ไปรับเลือกตั้ง เออ ในฐานะที่ ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการจังหวัดยะลานะครับ ก็เลยอยากให้ของอำเภอกาบังนะครับ เราสูญเสียปลัดไปแล้ว สูญเสียลูกหลานเราไปแล้วเนี่ย ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยต้องหันมาปรึกษาหารือกัน ต่อไปนี้ขอให้กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ เพิ่มความเข้มแข็งในการทำงานตามแนวทางที่ผมได้ให้ไปแล้วและจะขอพูดย้ำอีกครั้งในวันนี้
สู้ไหวไหมคะ
ไม่ ให้แข็งเร็วๆเดี๋ยวงานต่อครับ
เอากำลังใจจากที่ไหนมาต่อสู้คะ
ใจตัวเองครับ
สู้เพื่อใครคะ
เพื่อชาติครับ จะเพื่อชาติ
การปฏิบัติหน้าที่ที่เต็มไปด้วยอันตราย แต่ด้วยความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ และหัวใจของผู้กล้า สัตยาบันของการปกป้องดูแล ที่เจ้าหน้าที่และข้าราชการฝ่ายปกครอง ได้ร่วมปฏิบัติหน้าที่ นับว่าเป็นการทุ่มเทที่ควรค่าแก่การยกย่องเชิดชู